ก็สวัสดีคนดู1,800,000คนดูที่ยังไม่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็เช้าที่สดใสนะครับ ในระหว่างเรียนออนไลน์ก็ขอมาล่าสักชุดก็แล้วกัน
โอ้สคริปต์เพียบเลย เอ้ย ไม่มีสคริปต์
ผมต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับ ที่มีเสียงรบกวนเข้ามามันอย่าว่าเสียงรบกวนเลยเป็นเสียงอาจารย์นั่นแหละ ใจเย็นนะทุกคนนี่อย่าดราม่านะเพราะกูแบบ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย มาเล่นเกม
โฟสคริปต์เอ้ย
ออนไลน์ก็ไม่เรียน
โฟ
โอเคเดี๋ยวผมทำการเข้าเมืองก่อนดีกว่านะโอเค
เดบิตี้โฟสตีด้วย
ผมก็ได้ทำการเข้ามาในเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
แล้วก็ จอตรงนี้
พวกมันน่าจะมีประมาณ2คนนะ แล้วก็1คน ตัวแจม1คน รวม ผมเป็นอีก1คนนะครับแสดงเป็น4คน ผมเจอตัวมาแล้วแหละ มันอยู่ตรงเนี้ยเห็นป่ะ บ้านแดง2เห็นป่ะ เฮ้ยกูเล็งไว้ก่อน
ปวดท้องอะไรวันนี้วะเนี่ย
เอ้ยเล็งโอ้โห แม่งอยู่ไม่นิ่งว่ะ
ครูเช็คชื่อ ก่อนด้วย
ผมต้องย้ายจุดซะแล้ว
อะไรพงศกรมาแล้วเหรอ
เฮีย ย้ายจุดดีกว่า เพื่อความแน่นอนอะ
ตอนนี้วันหนึ่ง
โอเค
กำลังจะเช็คชื่อ
เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะเห็นผมกันนะครับทุกคน
เอิญครูก็ไม่สะดวกวันนี้ขอโทษด้วยแล้วกัน
เฮ้ยมันเห็นผมว่า
นะเดี๋ยวนัดกันอีกทีนึงว่าวัน
ผมต้องหลบมุมแล้ว
ไหน
เฮียมันมาแล้ว
นะ
เฮ้ย มันเห็นผมอ่ะเฮ้ย
โอเค กิตกรไม่อยู่เนาะ
ใช่ไหมวะ เฮ้ยเฮียครูเช็คชื่อแล้วสัตว์เฮ้ยไอคนก็มาไอเฮียยิงก่อนไอเฮีย
กมลวัน
อยู่ค่ะ
ไอครูเช็คชื่อ เฮ้ย
โอเคการธิดา
แตก โอ้ไอเฮียเก็บของ
การธิดาไม่อยู่นะโอเค
ครูมาครูเช็คชื่อแล้วไอเฮีย
เกวลิน
โอ้โหแม่งครูมาเช็คชื่อไอตอนนี้อ่ะครับเอ้ย
อยู่ค่ะ
โอเคจุฑามาศ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอาแบบนี้นะครู เมื่อไรจะถึงชื่อผมอ่ะครูเร็ว
ค่ะ
อะไรจุฑาทิพย์ครูไม่
ไอ้เหี้ยเพื่อถึงใครแล้วเนี่ยครูเช็คชื่อถึงใครแล้วเนี่ยเฮ้ย
จุฑามาศไม่อยู่ใช่ไหม
จุฑาว่าด้วยวีเอ้ยกูเชื่อเลยว่ามันนอนอยู่ไอ้เหี้ยยังนอนอยู่พวกนี้อ่ะ
จุฑามาศไม่มีใช่ไหม โจลที
เออทุกคนมันนอนอยู่เอ้ยเหี้ยชื่อกูแล้ว ชลทีไปไหนแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูพาครับ
โจลทีไปไหนแล้วอ่ะ โอเคโอเค
เอ้ยเช็คชื่อเสร็จแล้วไอ้นี้ก็ไหลยาวเลยนะสิเรามาต่อกันนะทุกคน ดูท่าทางอีกคนเพื่อนมันอีกคนน่าจะ
ลัทธิดา
อยู่ค่ะ
อยู่ตรงบ้านแดง2นะ
ธนาลีชาทิพย์
โอเคผมก็ชิดกำแพงขาวเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
โอเค
ดูก่อนว่ามันอยู่ไหน
สุธีรา
อยู่ค่ะ
เฮียมันอยู่นั่นน่ะเห็นป่ะ
โอเคสุพิทยา
เฮ้ยทุกคนมันอยู่บนหลังคามันเห็นผมแล้วแหละไอ้เหี้ยทำเป็นแกล้งแบบ
สุพิทยาอยู่ไหมเนี่ยไปแล้ว
จะดักกูหรอกูก็ถอยสิ ทุกคนผมต้องถอยนะทุกคนเพราะว่า
ไหนไปไหนสุพิทยาอยู่ไหน
จำไอ้ตัวแรกที่ผมยิงได้ป่ะ มันเกิดแล้วเนี่ยมันกำลังมา คอยดูนะ แม่งกลัวไม่ใช่โปรกลัวรู้อะ
ครูคะสุธิดาอยู่นะคะ
กลัวแบบ 100 IQ กลัว1,000 IQ เว้ยกลัวระดับ1,000 IQ เลยดูนะทุกคน
ไหน
เดี๋ยวมันก็มา
สุธิดาค่ะเมื่อกี้เปิดไมค์ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนหาก่อนหาก่อนเชื่อดิมันต้องมาทางนี้แน่นอนอ่ะ
เนี่ยสุพิดาเรียกแล้ว เห็นไหม หน้างานบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งไปนะเว้ย
โอเคนั่นไงทุกคนเห็นป่ะ สิ่งที่ผมบอกป่ะเห็นป่ะมันมาแล้วเห็นป่ะ
เนี่ยงานของเราก็คือ
แม่งใจเพื่อนมาลุมกูหวอมึงก็มาสิกูได้ชุดเต็มแล้วเว้ยดูดิเฮ้ยทุกคนมัน
ตัวนี้ เนี่ยมีคนส่งมาแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยยิงแตกโอ้กระจอก
อ้าวไม่มันหลุดอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
กูกดออกอ่ะ
ผมบอกเลยนะว่าผมเล่นไม่เก่งนะทุกคน ผมเล่นใช้สมองมากกว่านะทุกคนผมเล่นไม่เก่งจริงๆ
กูกด เอา
แต่ผมเล่นใช้สมองไง โอ้โหได้ชุดเต็มมาเล่นฟรีเลยอ่ะโอเคเก็บโอ้โห
วางด่วน
ปืนเปลี่ยนปืนก่อนเอ้ยปืนเต็ม
เอา
สลับแม็กไอ้เหี้ยโคตรระแวงเลยอ่ะโอ้โหไม่ใช่เก็บของอยู่แล้วหัวแตกนะ ทิ้งปืนเอ้ย ทิ้งปืนไปดูดโอเค
ทำเลยระวังหน่อย
หาได้แล้ว
ของพังหมด
แค่นี้เราก็พร้อมบวกแล้วนะครับทุกคน โอเคผมว่าเราอ้อมดีกว่านะ เราอ้อมไปแดงหนึ่งดีกว่ามันน่าจะดีกว่า
เจนัสออยตอนนี้แคปเจอร์
ขอดูทุกคนมันดักผมอยู่ ผมก็อ้อมแดงหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยเห็นป่ะ โอเคเห็นป่ะทุกคนนั่นไงเห็นป่ะมันดักผม ถ้าผมไม่อ้อมมานะไอ้เหี้ยมันดักดูดิมึงตายไอ้เหี้ยกระสุนว่าวเฮ้ย หลบหลบไอ้เหี้ยหลบโอ้โหแม่งโดนสวน แล้วไงอ่ะมึงก็มาสิ กูรู้แล้วกันว่ามึงดักกูอ่ะ ยิงไม่ตายแต่ว่า สวนไปหนึ่งดอกโอ้โหไม่ตาย เข้าบ้านดีกว่า คือแบบทุกคนคงจะงงอะนะแบบ พี่รู้ได้ไงอะครับว่ามันดักพี่โปหรือเปล่า ไม่โปอะครับก็แค่เติม50 บาท โอ้มันรับตีดูดีมันรับตีอะโอ้โห เฮ้ยมันดันมาแล้ว มันดันมาแล้วดูดีเฮ้ยมันดันมาแล้ว สวนไปหนึ่งดอกโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยปีนยิงเอ้ยไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมันชิดกำแพงแล้วว่ะโอ๊ยมาจะช้าหรอมึงจะช้าหรอเอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย ยิง
เอ้าตายแล้วเหรอเอ้า
เกมเนี้ยถ้าเราคิดก่อนเล่นอ่ะมันจะดีที่สุดเราต้องคิดก่อนเล่นเราต้องวางแผนนะ โอเคไปเก็บของดีๆไปเก็บของดีกว่าเฮ้ยเหี้ยมันมีตัวชาร์จอีกเฮ้ย ตายมึงตาย 100% เลยมึงไม่ต้องแบบ วิ่งมาไปตายตายโอ้โห โอ้โหเหี้ยโคตรอิ่มอ่ะโอ้โหเฮ้ยทำไมเยอะจังวะเฮ้ยมันยิงไปหลายคนแล้วแน่นอนเลยดีดูดิ
หมดแล้วเหรอ
ปืนตั้งหลายกระบอกอ่ะเอ้ยมันยิงไปก่อนหน้านี้มันยิงไปเยอะแล้วเนี่ย คือแบบเหมือนผมมาแบบ มาเก็บค่าที่ประมาณนั้นอ่ะ โอ้โหโคตรเยอะเลยโอ้โหเก็บให้หมดเก็บให้หมดโอ้โหโอ้โหเก็บเคไนท์สตาร์เน็ก โอ้โหยาครับโอ้โหโคตรของโคตรดีเลยโอ้โหโคตรอิ่ม โอ้โหเย็นไอตัวเปล่านี่ก็ไม่ใช่เรื่องนะโอเคไปดิสดีกว่าโอ้โหของก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า โอเค ก็พอเล่นได้ก็พอได้ดิสอะ ไปดิสดีกว่าไอ้เหี้ยเราอยู่ทำไมล่ะ อยู่ให้พ่อมึงเอาคืนเหรอ อย่าไปดิส อิ่มแบบนี้คงแบบ สอบได้เกรดหนึ่งแน่นอนเลยอ่ะทุกคนจริงป่ะ สอบไปเยอะสอบได้เกรดสี่ไม่ใช่เกรดหนึ่งไม่ใช่ได้เกรดสี่ ได้ที่หนึ่งของห้องไงไอ้ยาดิสไอ้สัตว์โคตรเยอะเลยของไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ต้องดิสข้างล่างดิเอ้ย ถูกแล้ว บายลาทุกคนบ๊ายบาย